โอ้โห โอ้โห อ๋อ <laughs> ดีนะครับผม
เออเนี่ยเดี๋ยวนะนี่ก็ทำยังไงน่ะ
<laughs> อ่ะทำกันนี่เลยเหรอ
โช้คมันเสีย
หึ
โช้คฝากระโปรงเสีย
ทำไมมาถอดออกเลย
ขี้เกียจเลย
ถอดออกเลยได้ไหมฝากระโปรงอ่ะ
ถอดได้
ทำไมมาถอดออกเลยอ่ะ
ขี้เกียจอะไร
จะไปยากอะไรน็อตสองตัว
ขี้เกียจถอด
ดูเทอร์โบหน่อยทำเองไง
ทำเองพี่
งบเท่าไหร่นะ
หมื่นนิดๆครับ
หมื่นนิดๆพร้อมเทอร์โบ เดินให้ได้ไหมเนี่ย
ได้
เอาเฉพาะท่อมีเทอร์โบอยู่แล้ว
ได้
ดัดเองใช่ไหมท่อเนี่ยหรือว่าไปซื้ออันนั้นเข้ามา
ดัดเอง ต้องงอเนี่ย
เป็นโอเป็นท่องอเนี่ยเหรอ
ใช่
อืม อันนี้เทอร์โบของรุ่นอะไร
ดีแม็ก
ยีสุ
อ่าดีแม็กสามพัน
สามพันเลยเหรอ
ปากสามนิ้ว
บูทมันขึ้นไหมน่ะ
ขึ้นพี่
โอ้ท่อเอาท่อออกท่อออกนี้เลย
ใช่ ตรงเดิม
อืม โอ้แน่นอนฟังเสียงหน่อย
จับนี่ไว้ดิ
<laughs> บูทขึ้นไหมเนี่ย
ขึ้นดิ
แตะดูหน่อย
แต่เร่งอย่างเงี้ยมันไม่ขึ้นหรอกต้องวิ่ง
อยู่ไหนอะบูทอะ
เร่งอย่างนี้มันไม่ค่อยขึ้นหรอกพี่
มันต้องทำงานใช่ไหม
ใช่ เร่งอย่างนี้มันไม่ขึ้นนะต้องทำงานทำงาน
ถ้าวิ่งนะขึ้นไหม
ขึ้น
สปริงใส่ยัง
ไปแล้ว
เหรอ ขับได้ไหมวะเนี่ย
ฮะแล้วปั่นนาดิ
ฮะ
ปั่นนา
ปั่นตรงไหนตรงนี้เหรอ
ข้างหลัง อะไรอะไรอะไร
ควรจะขับโชว์หน่อยอ่ะ โอ้จะปั่นตรงนี้เหรอ
อ่าเดี๋ยววิ่งให้ดู
เราวิ่งวิ่งวิ่งโชว์หน่อย <laughs> เดี๋ยวเราขับไปดูสักรอบหน่อยดิ เดี๋ยวจะขึ้นไปด้วย ขึ้นได้อยู่มั้งเนาะ
ได้พี่ฐาน
จะดูจะดูบูทมันขึ้น ขึ้นเท่าไหร่อ่ะ ดูล้อเหล็กนะครับนี่ล้อพายงอล้อเหล็กงอไปแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากไม่ให้มันงอนะก็เอาแบบพี่สันนะครับ นี่อันนี้ไม่มีงอแน่นอนนะครับล้อพายตัวนี้ เก้าพันห้าร้อย นะครับถ้าหาพี่สันได้นะ ถ้าอย่างนี้มันงอนะเวลาวิน เนี่ยดูดิ เบี้ยวเป็นเลขแปดเลยนะครับ ถอดผาน
ไม่เยอะนะพี่
ถ้าหลังถนนนะ
มันไม่เยอะขึ้นประมาณ
ห้าถึงป่ะ
ห้าประมาณห้า
อ๋อ
พูดไปเยอะนะ
ไม่ขึ้นเลย
มันไม่เยอะโบโบโบใหญ่เลย
เออนิดเดียว อ๋อโบมันใหญ่
แต่ถ้าทำงานก็ขึ้นอยู่
ถ้าปั่นขึ้นไหม เดี๋ยวไปดูปั่นดีกว่า โอ้ขึ้นอยู่ ประมาณสี่ปอนด์
อะ
สี่ปอนด์
ได้
สายดูปั่นนามั่ง ประมาณสี่ปอนด์นะครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห อย่าซิ่งนะครับ
รอบรอบ
อ่า รอบรอบ โอ้ รอบประมาณ สี่สี่พัน โอ้โหรถข้างหน้า รอบประมาณสี่พันนะครับท่านผู้ชม
หวานเจี๊ยบ
โอ้ โหดเกิน สั่งได้ไหมเทอร์โบเนี่ย
สั่งได้พี่
เอาไปใส่เองได้เนาะ
มันต้องขึ้นสดอะผมขึ้นสดกันไง
อ๋อ ทักมาไปสันได้นะครับเดี๋ยวเอาเบอร์ให้
ต้องเอารถมาขึ้น
เออต้องเอารถมาขึ้นอยู่ในเขตพิจิตรนะครับ เดี๋ยวดูปั่นหน่อยสักสักรอบ ดูบูธว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่
อ๋อ
เออ ลมไหมเนี่ย
ไม่เท่าไหร่ครับพี่
เหรอ โอ้โหหน้าติดจังอะ <laughs>
พูดไปเยอะเว้ย
อ่าบูธไม่เยอะ โอ้ย ฮ่าฮ่า โอ้โอ้ โอ้โหดิฟดิฟดิฟ ว่าแต่ว่าแรงนะ
ฮะ
แรงกว่าเดิมเยอะนะเนาะ
แรงมากพี่ว่าแรงมาก
เออแรงดิ โอ้ปั่นรอบสามพันน่ะ ปั่นรอบสามพันเลยเหรอ แต่ว่าเขาปั่นก็สองสองพันห้าก็สบายสบายเนาะ
ได้
พอแล้ว เออ เออ โอ้สุดยอด
เดี๋ยววิ่งไงเดี๋ยววิ่ง
อ่ะ อย่างแรงนะท่านผู้ชม <laughs> ตี โอ้ อืม จัดหนักจัดเต็มมาเลยนะพี่เอก <laughs> เอ้ยอันนี้นาเขา เขาถ่ายไว้แล้วนะครับ แต่ว่าเทอร์โบนี่ อาจจะลูกใหญ่ไปหน่อยนะบูทเลยไม่ค่อยติดนะครับบูทมันติดมาแค่สองปอนด์ สองจุดห้า สามปอนด์ยกเว้นว่าอัดถึง สี่พัน รอบมาถึงจะได้สี่ปอนด์นะครับ ผมก็เล็งไว้แล้วแหละเทอร์โบก็มีมาแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปเดิน เทอร์โบก็พี่เล็กโมดิฟายนะบริจาคมาหนึ่งลูกนะเห็นว่าเป็นของ อ่าซูบูรุนะ ลูกเล็กกว่านี้นะครับ แต่ว่าในรุ่นห้าสิบนี่ ช่างที่เขาติดเทอร์โบมาหลายๆเจ้าบอกว่าอะไรนะความร้อน ปัญหาเกี่ยวกับความร้อนนี่ไม่มีนะครับ ยังไม่เคยเจอนะครับ อ๋อ <laughs> เฮ้ย โอ้ล้อเหล็ก ถ้าไม่มีล้อเหล็กติดแน่นอนเนี่ย เนาะ
ใช่ยางหมดแล้วพี่
เออยางมันหมด สุดยอดแรงมากนะท่านผู้ชมต้องปั่นนากำลังเหลือๆนะครับ แหม
ถ้าไม่มีโบก็อยู่ประมาณหมื่น หมื่นห้า
ถ้าไม่มีโบ
ถ้าแบบไม่มีอะไรเลยเอารถมาใส่ครับผมประมาณหมื่นห้านิดๆเสร็จเลยพี่พร้อมเสร็จ
อ่า อืม ถ้าไม่มีถ้าไม่มีอะไรมาเลยประมาณหมื่นห้า
โบใหม่ โบใหม่
อ่าโบใหม่ของใหม่เลยเหรอ
ใช่
โอ้
แต่ไม่ใช่ของแท้นะแบบของแต่งอะไรเงี้ย
อ๋อตัวโบซิ่ง
ใช่
อ่ะโอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ